วันนี้ทางช่องทางนี้ก็สามารถสื่อสารถึงกันได้ทุกๆช่องทาง
ค่ะ
ผลผลิตพืชที่กำลังจะคุยจากนี้ไปเนี่ยนะครับอยากให้คุณบีทช่วยเฉลยหน่อยว่าเป็นพืชอะไรอ่ะทำไมถึงปลูกครั้งเดียวสามารถจะเก็บผลผลิตได้นานนับสามสิบปีทีเดียว
หมากค่ะ
หมากผลผลิตเรื่องหมากเนี่ยนะหมากที่ส่วนมากจะผมผู้สูงอายุจะใช้ทานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจมาปลูกหมากเนี่ยนะครับ
หมากสามารถสร้างรายได้มั่นคงค่ะ
อืมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิว่าแต่เดิมแต่เดิมนี่คุณคุณบิ๊กทำอะไรทำอะไรอยู่ที่ไหนแล้วก็เดี๋ยวก่อนถามตอนตอนนี้นี่ขอโทษที่ฟังเสียงเหมือนกับวัยรุ่นอยู่เลยอ่ะคุณ
ใช่ใช่ค่ะ
คุณบิ๊กอายุเท่าไหร่ละ
อายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ยี่สิบเก้าโอ้โหนี่ถือว่ายังยังอยู่ในเรียกว่าคนวัยทำงานวัยหนุ่มวัยสาวเลยนะแล้วมาปลูกหมากเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับ
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปีแล้วนั่นหมายถึงว่าย้อนหลังไปนั่นตอนอายุยี่สิบสองปีตัดสินใจว่าจะปลูกหมากเนี่ยเออ
ค่ะ
ทำอะไรมาก่อนหรือเปล่า
ก็ทางบ้านก็ทำเป็นสวนนะคะเป็นสวนปาล์มค่ะ
อ๋อ
ค่ะทำสวนทำสวนมาก่อนค่ะ
ครับ ทำ ทำสวนปาล์มเรียกว่าปลูกปาล์มปลูกปาล์มแล้วขายขายขายปาล์มไปเอาทำผลิตเป็นน้ำมัน
ค่ะ
แล้วก็
ก็เอาไปสเอาไปขายที่โรงรับค่ะโรงรับปาล์ม
ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วยังไงทำไมถึงได้มาปลูกหมากได้ล่ะครับเนี่ย
หมากเป็นพืชที่ว่าดูแลง่ายค่ะเป็นพืชที่ว่าดูแลง่ายค่ะแล้วก็เก็บผลผลิตได้นานประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปีค่ะถ้าดูแลดีๆนะคะใช่ค่ะ
แล้ว
การปลูกก็ดูแลไม่ยุ่งยากด้วยค่ะแล้วก็ค่ะดูแลง่ายค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนที่เราปลูกที่บ้านเนี่ยปลูกเป็นสวนปาล์มสวนปาล์มอยู่กี่ไร่ครับเนี่ย
มันน้ำมันใช่ไหม
พรที่เราจะขอนะ ถ้าขออะไรได้อะก็ขอให้เราเติบโตสดใสให้ได้มากกว่าวันเนี้ย หยุดคิดมากกับสิ่งที่กลับไปแก้ไขไม่ได้ แล้วก็มองหาความสุขจากอะไรที่มันง่ายๆอะแล้วก็ไม่หลงลืมให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง แล้วก็ตัวเราเอง เป็นรอยยิ้มให้กับใครสักคน ไม่ฝืน แล้วก็ไม่ตาม แล้วก็ขอให้เจอกับใครสักคนน่ะที่เขามองมาแล้วเขามีความสุขทุกครั้งที่มีเรา อืม อยู่ข้างๆเราอะและก็พร้อมที่จะทิ้งตัวลงในวันที่เราอ่อนแอ ขอให้พรข้อเนี้ย เป็นจริงด้วยนะ
จะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อย